หลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาเขามีการปรับการระบายน้ำเป็น 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ทำให้แรงดันของน้ำมันกัดเซาะผนังกั้นน้ำจนน้ำไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่เลยค่ะไปดูที่แรกกันก่อนนะคะที่อ่างทองคุณผู้ชมคะดูสิคะภาพน้ำผุดขึ้นมาบริเวณวัดต้นสนที่อำเภอเมืองอ่างทองแรงดันน้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลทะลุผนังกั้นน้ำโอ้โหคุณผู้ชมไหลเข้าท่วมวัดเนี่ยเป็นรอบที่3แล้วนะกัดเซาะใต้แนวบ่อน้ำทิ้งหลายจุดก็ทำให้เครื่องสูบน้ำไม่สามารถสูบน้ำออกได้แล้วก็มีความเสี่ยงที่พื้นจะระเบิดจากแรงดันน้ำด้วยตอนนี้น้ำก็ไหลบ่าเข้ามาท่วมพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียนบริเวณหน้าพระวิหารแล้วโหคุณผู้ชมก็มีการเร่งอพยพคุณผู้ชมขนข้าวของแม่ชีก็มาช่วยกันด้วยต้องบอกว่าขนกันกลางดึกเลยทีเดียวเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ประมาณ ตี 2
ตี 2ทะลุเข้ามาใช่ไหม
แล้วมันพุขึ้นมา
มันจุดเป็นจุดเดิม
จุดเดิม
วนไหมพี่
โอ้โห กังวลมากว่าตอนเนี้ยน้ำสูบไม่ได้แล้วเพราะเดี๋ยวเขาจะเอาบิ๊กแบ็กมาลงอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ต้องต่อท่อต่ออะไรออกแม่น้ำอย่างเดียวเลย
เออ
เพราะตอนนี้น้ำท่วมแล้วเพราะว่าสั่งให้คนที่อยู่ชั้นล่างอพยพขึ้นชั้นบนแล้ว
ส่วนที่พระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมโอ้โหเกือบปะทะกันเลยทีเดียวค่ะระหว่างชาวบ้านพื้นที่เหนือน้ำแล้วก็ท้ายน้ำที่ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจากเขื่อนเจ้าพระยาเขาเร่งระบายน้ำนี่แหละก็ทำให้มีน้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านที่ชุมชนวัดสนามชัยอยู่ใกล้กับโบราณสถานวัดชัยวัฒนารามค่ะริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีการขอกันพื้นที่เอาไว้เพื่อที่จะทำบุญออกพรรษาก็ขอร้องให้มีการเปิดประตูระบายน้ำเข้าทุ่งปากกรานไปก่อนได้ไหมนี่ชาวบ้านเขาก็มีเสียงสะท้อนออกมาแบบนี้ช่วยกันหน่อยได้ไหมยามวิกฤตแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับพนังกั้นน้ำหลายจุดขาดครับน้ำก็เอ่อเข้าท่วมพื้นที่วัดสนามชัยทุกจุดเป็นบริเวณกว้างอย่างภาพที่เห็นตอนนี้เลยแล้วบางจุดนะน้ำเนี่ยสูงกว่า 80 เซนติเมตรทางวัดทำได้เพียงสร้างสะพานไม้ชั่วคราวไว้ให้พุทธศาสนิกชนเข้ามาทำบุญในวันออกพรรษาพรุ่งนี้นะครับโดยจะใช้พื้นที่ศาลาใหญ่ทำกิจกรรมงานบุญสถานการณ์น้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้ได้ขยายเป็นวงกว้าง 11 อำเภอนะครับส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนเดือดร้อนมากๆเลยชาวบ้านเดือดร้อนเลยนะครับวัดวาอารามก็ถูกน้ำท่วมสูงด้วยลำบากครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เองเป็นวันออกพรรษาชาวบ้านก็ต้องลุยน้ำเข้าไปทำบุญตามวัดต่างๆที่ยังคงจัดงานบุญออกพรรษาไม่ยกเลิกนะครับก็ยังต้องทำหน้าที่กันอยู่นะชาวพุทธนะบางจุดเองถ้าเกิดอันตรายหรือสุ่มเสี่ยงก็อาจจะมีการยกเลิกกันไปขยับมาในพื้นที่นนทบุรีกันหน่อยครับภายในชุมชนซอยพิบูลสงคราม1วัดปากน้ำชาวบ้านเนี่ยก็เห็นแล้วต้องมาเฝ้าสังเกตการณ์กันนะทั้งวันเลยก็ว่าได้มาดูระดับน้ำครับก็ต้องนำกระสอบทรายมากั้นปากประตูวัดไว้ ส่วนบริเวณกลางซอยจนถึงท้ายซอยบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม1น้ำล้นออกมาตามท่อเลยเข้าท่วมผิวจราจรแล้วก็มีน้ำเหนือเนี่ยไหลลงมาเพิ่มขึ้นด้วยประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงครับเช่นเดียวกับชุมชนมัสยิดในซอยวัดพระพลาครับน้ำท่วมผิวจราจรครับนะน้ำสูงประมาณสัก 10-12 เซนติเมตรชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าน้ำท่วมขังเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วแล้วทุกปีต้องหยิบยืมโต๊ะจากมัสยิดใช้วางทรัพย์สินเพราะต้องขนของขึ้นที่สูงด้วยไงครับแล้วบ้านบางทีอยู่ไม่ได้ครับต้องขนของออกมาก็เลยอยากจะวอนภาครัฐให้ช่วยเหลือด้วยครับ
ค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุน่าเห็นใจคุณกายเพราะว่าได้รับผลกระทบเนี่ยน้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเพราะว่าบ้านหลายหลังก็อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำเจ้าหน้าที่เทศบาลก็เลยต้องนำแผ่นไม้มาวางไว้ให้เป็นทางเดินค่ะเพราะว่าน้ำมันเอ่อเข้าท่วมชั้นล่างบางปีเนี่ยน้ำท่วมสูงถึงเอวเลยก็ต้องตะโกนให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆมาช่วยกันยกของขึ้นชั้น2เพราะว่าพักอาศัยอยู่กับยายเพียงลำพังค่ะขณะที่ชุมชนบริเวณท่าเรือราชวงศ์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลายบ้านในดีดพื้นสูงให้พ้นจากน้ำผุดขึ้นตามท่อค่ะช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มและเข้าสู่ภาวะปกติเวลา3 ทุ่มแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบในช่วงน้ำทะเลหนุนนะคะขณะที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าเมื่อช่วงตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมาพายุไต้ฝุ่นแมตโมก็ได้อ่อนกำลังลงกลับมาเป็นพายุโซนร้อนตามเดิมแล้วและกำลังเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางซีที่จีนตอนใต้จากนั้นก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วซึ่งพายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะคะแต่ว่าเราเองยังต้องเฝ้าระวังผลกระทบทางอ้อมซึ่งส่งผลให้ทั่วไทยมีฝนตกหนักได้ในพื้นที่ของหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมจันทบุรีแล้วก็ตราดค่ะ
ครับเป็นจังหวัดที่วันนี้จะมีฝนตกหนักนะครับวันพรุ่งนี้ภาคเหนือ4จังหวัดเตรียมรับมือด้วยเชียงรายพะเยาน่านและจังหวัดแพร่นะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ